ช่างกำลังทำการก่อสร้างกุฏิ เจ้าอาวาส ทั้งหมด16เสา ตอนนี้กำลังปรับผุน ขุดหลุม ยังหาเจ้าภาพไม่เจอเลย ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพช่วย ก็ขอความกรุณาติดต่อเจ้าอาวาส ตอนนี้ วันพรุ่งนี้วัน ที่18จะทำการยกเสาเอก ที่18สิงหาคมจะยกเสาเอก ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้ติดต่อเจ้าอาวาส 0823739319 0823739319 ตัวนี้เป็นศาลาการประเรียนและอุโบสถในหลังเดียวกัน อยู่ติดต่อกันเลยมานี่เป็นกุฏิเจ้าอาวาส แต่งพระพักตร์ กำลังแต่งพระพักตร์หรือว่าแต่งหน้า ทา คิ้ว ให้สวยงาม เข้าท่า จับเขียนคิ้วเขียนคิ้วเขียนคิ้ว
รู้สึกหลวงปู่มีความสุขมีความสุข นิมนต์หลวงพ่อค่ะ
รับรองว่าศักดิ์สิทธิ์แน่ๆ พ่อท่านจะ
มันแข็งไงเนี่ย กดไม่ลงเลย
ทำอะไรปุ นะ
พระเมตตา
นะเมตตานะหน้าทอง แจ๋วเลย จับเลย แจ๋วเลยแจ๋วเลย
แข็งไงเนี่ย
นี่เป็นภาพทางในวัดนี่ก็ ยังไม่เรียบร้อย มีแต่ขี้โคลนเวลาฝนตกก็มีแต่ขี้โคลน สารพัดเลย จะหาเจ้าภาพมาช่วยกันสร้าง ก็ยังไม่ได้ <laughs> ท่านใดจะช่วยกันก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้ งานนี้มีแต่งานช่วยกันสร้างบารมี ถนนหนทาง ทรายนี่เขามากองไว้นี่เป็นทรายของ หน่วยงาน ชลประทาน เขามาขอฝากกองไว้ เนี่ยถนน เละตุ้มเป๊ะเลย ถ้าฝนตกเราเละตุ้มเป๊ะเลย ไปลำบาก งานนี้ ช่วยกันสร้างหน่อย สร้างศาลาการประเรียนศาลาการประเรียนก็ร่วมกับ เรียกว่าทั้งศาลาการประเรียนทั้งโบสถ์อยู่ในหลังเดียวกัน เรียกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเละเละเลยเละเลย เละตุ้มเป๊ะเลย ตุ้มเป๊ะเลย ศาลาการบริเวณและอุโบสถในหลังเดียวกันจะทำ พิธีผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 12 เมษายน 2555 นี่เป็นภาพ กุฏิรับรองพระเถรานุเถระ ที่จะมาในงาน ฝังลูกนิมิต ปิดทองฝังลูกนิมิต ของศาลาการประเรียนและอุโบสถในหลังเดียวกัน นี่ยังไม่มีงบประมาณ ท่านใดพอจะ ช่วยกันสร้างก็ ขอเรียนเชิญเจริญพร ช่วยกันสร้างด้วยเพราะ ทางวัดยังขาดงบประมาณ ยังไม่มีปัญญาที่จะหาเงินมาสร้างต่ออีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขาด เจ้าภาพ ได้มาร่วมกันสร้างหน่อยตามกำลังศรัทธา คนละ100 200ตามกำลังศรัทธา จะโอนเข้าในบัญชีเข้าไปดู เว็บไซต์ ที่เว็บไซต์ก็ได้ตามเว็บไซต์ตามลิงก์ตามเว็บไซต์นี้เข้าไป เรียกว่าเว็บไซต์ของวัดพระธาตุแก้งกอยบ้านโนนคูนตำบลโนนคูนอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ก็จะไปเจอเว็บไซต์แล้วก็จะมีบัญชี ร่วมบริจาคอยู่ในนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้